คุณเขาครับคุณเขา
เขาไหน
เขาไม่รักเราอ่ะอย่า
เขาอ่ะมึงบอกลูกพี่มึงด้วยกูปล้นมึงอ่ะเข้าใจปะ
มันก็มานั่งงอมอยู่ก็แบบว่าบอกว่าเออเหมือนกับมึงอ่ะไม่ชอบหน้ามัน
อยู่แล้วครับอยู่แล้ว
อืม
เดี๋ยวมันเดินเข้ามาด่าผมอะผมก็ถามว่าเอ้ยมึงตลกอะไรเนี่ยมึงเป็นไรแล้วมันก็แบบแล้วมึงเป็นไรอะแล้วมึงเป็นอะไรอะแบบฟึดฟัดอะผมก็แบบเอ้าเหี้ยอะไรของมันวะ
อ่ะ อ๋ออ่าอ่าอ่า
แล้วมันก็มาทำท่าแบบทุเรศใส่ผมอะ
อย่างไอ้เหี้ยจุกตัวติดเล่นยังไม่กล้ามาทำอะไรแบบนั้นเลย
ไอ้จุกไอ้เจสหรือว่าใครที่ผมแบบอยู่ด้วยบ่อยๆไม่เคยทำนะแต่ไอ้เหี้ยนี่มาถึงแบบเอ้ยอะไรอะผมว่าเฮ้ยอะไรของมึงเนี่ยเอ้ยมึงทะลึ่งอะไรวะมึงตลกอะไรเนี่ย ไม่ก็ถามอายุเฉยๆไง
น้อยกว่าแม่เราอ่ะ
ฮะ น้อยกว่าแม่เราคืออะไร
เอาก็น้อยกว่าไงก็อายุน้อยกว่าไม่ถูกหรอ
อ่ะ ฮะ
ฮะ งงอะไรอ่ะ อันนี้คุณงงหรือเรางง
ได้ มันชื่ออะไรอะ
คุณเขาครับพี่
อะไรนะ
อะไรครับคุณเขาครับคุณเขา
เขาไหน
เขาไม่รักเราอ่ะ อย่า
เขาอ่ะมึง อย่างนี้กูโดนแบะกูโดนใบปะถ้ากูแบบถ้ากูปล้นมึงกูโดนใบปะมึงว่า คุณเขาเหรอฮะคุณเขาแน่ มึงไม่ต้องมาขอพูดใครจะให้มึงพูดครับ มึงบอกลูกพี่มึงด้วยกูปล้นมึงอ่ะเข้าใจปะ มึงกลับไปบอกลูกพี่มึงอ่ะว่ากูปล้นมึง หมดตัวเลย
เฮ้ยใครวะ
เอแซพี่ผมไม่สนหรอก
มึงปล้นใครอ่ะกูไม่เห็นตัวเลย
สวัสดีครับพี่เอ้ยเย็ดพี่โคตรวัยรุ่นน่ะเอ้ย ไม่เจอกันแป๊บเดียว เอาแบบสัก3,000ก็ได้ครับพี่พี่มีถึง3,000ไหม ผมไปทำเกาะ
กระเป๋าอะไรกระเป๋าอะไร
เป๋า471ครับ แต่ว่าเขาแต่งตัวคุ้นๆนะแต่เสื้อไม่ใช่เหรอเออเขาน่าจะไม่ได้ล้อเลียนเราหรอกมั้งพี่สมอะเนาะ เขาไม่น่าจะเป็นคนแบบนั้นหรอกพี่สมอะเขาเป็นพี่ชายที่ดีเอาจริงอะ เขาไม่น่าจะ แบบ
ชุบเลยครับหมอ
ไม่ชุบครับเอากลับโรงพยาบาล
เขาไปไหนครับเนี่ย
โอ้
เอากลับโรงพยาบาลครับ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เอากลับโรงพยาบาลหมอมึงหูตึงหรือเปล่าวะ
ทำอะไรอ่ะ
เอ้า
กระเป๋าอะไรครับคุณหมอ
เฮ้ยหมอมันมึนอะไรอะ
หมายเลข748 ครับ
คุณกระเป๋าอะไรคะ
กระเป๋า591ครับ
เออเรากระเป๋า326ค่ะ
มันไม่มีมีดพี่มาแทงผมไม่ได้เฮียนั่นแหละ มันมีมาเชเอออะ
กระเป๋าอะไรนะคะ
ใครวะ
591ครับ591
ไหนกูไม่เห็นเลย
เอแซฟเป็นไงพี่นั่นแหละไอเสื้อส้ม
อ๋อ
ขอบคุณครับพี่เลขอะไรครับพี่
668
ผมเป็นเศรษฐีอยู่ละ
ขอบคุณมากครับ
นี่ผมไม่เคยผิดอ้าว668นะครับพี่
หกใช่668
ไง
เจ๋เขาขับเฟอร์เลยนะเว้ย
ผมโคตรรวยอ่ะผมโคตรรวยอ่ะไงพี่ผมใช้เงินแบบ
เชี่ย
จริงๆอ่ะพี่ผมให้พี่ชุดละแบบชุดละ50,000อ่ะ
เชี่ยมึงรวยเกินมึงรวยเกิน
ธรรมดาพี่ธรรมดาธรรมดาพี่ธรรมดาธรรมดา เงินเหลืออีกเป็นตั้งอ่ะพี่เงินเหลืออีกเป็นแบบเป็นตั้งอ่ะเป็นกระตักอ่ะ คือแบบเหลือเยอะจัดอ่ะ คือโคตรรวยอ่ะ เอาดี ผมเดี๋ยวส่งเงินแก๊งด้วยเงินส่งเงินแก๊งเท่าไหร่พี่
มึงจะส่งเงินแก๊งเลยเหรอ
เท่าไหร่พี่
หนี
2 ล้านอะนะพี่ใช่ไหม
2 ล้านใช่ใช่สองล้าน
เลขอะไรพี่เลขอะไร668
668ใช่
นี่อะพี่ของจริงปะ
เชี่ย
ของจริงอยู่แล้ว
ไปรวยมาจากไหนเนี่ยมึงไปเล่นหวยออนไลน์มาเหรอเนี่ย
ของจริงอยู่ละของจริงอยู่แล้ว ของจริงอยู่แล้ว
เชี่ย
ธรรมดาพี่คนมีโชคอะเนาะ คนมันโชคดีอะ แล้วแก๊งเราไปไหนหมดอะพี่ เหมือนเดิม
ไม่รู้ว่ะไม่เห็นเลยไม่เจอเลย
ทำงานฟาร์ม
เออกูไปร้องใช่เหรออยู่เหรอไม่เห็น
ผมจะตีบวกหกพี่ปืนอะ
มึงไปตีบวกหกปืนมึงไปตีไม้ดีกว่าปะกูว่าแม่งน่าลงทุนกว่าอีก
ใช่เหรอ
ไม่รู้ดิพี่มองว่าแบบ
เออแต่ว่าบวกห้ามก็ใช้ได้แล้วเนาะ
ใช่มันคือเราเอาแค่ยางแตกไป บวกหกมันเพิ่มจำนวนกระสุนแต่สุดท้ายแล้วมันไม่มีกระสุนใส่อ่ะไอ้เหี้ย
เออ แต่ผมอยากได้
กระสุนใส่สุดท้ายมันก็แบบ30 นัดมันก็เพียงพอต่อหนึ่งไฟต์วนไปแล้วอ่ะ
อ่าใช่พี่ยิ่งใส่เยอะแล้วโดนยึดแม่งงอมจัดเลยนะ
เออจริงจริงจริงโดนยึดแบบเยอะเลยแหละ
จากเสีย50,000 เสีย 200,000 300,000อย่างเงี้ย
งอมจัดอ่ะ แบบใส่เพิ่มขึ้นมามันก็พี่มองว่ามัน30มึงก็ยิงจนแบบ
ก็เยอะแล้วนะ
โอ้ยเหี้ยมึงจะยิง30คนเลยเหรอ ใส่ไว้ในรถก็ยังได้ถูกปะห้าแม็กแม็กก็ 30แล้วถูกปะ
ใช่ใช่ เออแต่ว่ามันการบวกห้าหายนะพี่
ง่ายกว่าเยอะ อันบวกห้าหาย
ใช่ถ้าบวกห้าหายก็คือแบบเป็นเอสเลยนะพี่
มันจะลดลงมาเหรอ มันมีไอ้บัตรประกันปืนอยู่ไม่ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
เออกูเห็นมันมีบัตรประกันปืนให้ครับอยู่นะ บวกบวกเพิ่มขึ้นไปอ่ะ
ไหนนะพี่ไหนไหนไหน
ไปดูตรงนี้นี่ ต้องทะเลทรายหรือเปล่า ตู้ใหม่ทะเลทราย
เอ้ย ไม้เบสนะพี่ เดี๋ยวไม้พูดดิ
ให้พูดดีกว่าเพราะว่ามึงตีขึ้นมาแล้ว ไม่รู้ว่ะไมเบสไม่ค่อยกล้าลองเท่าไหร่
อ่าพี่กลัวพี่ไหนพี่บอกพี่มีอาวุธทุกอย่างในเมืองไง
ไอ้กูมีนะแต่คือ แม่งเอ้ยสภาพมันแบบ มันดูถือมึงเห็นไอ้สวมันถือไมเบสปะล่ะมันถือเหมือนบ้องเฮียอะไรก็ไม่รู้ว่ามันไม่สวยอ่ะ
<laughs>
มันไม่สวยเว้ยถ้าไมเบสธรรมดามันสวยทำไมเบส
อ๋อ
มันถือ <laughs> เหมือนบ้องเฮียอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
จริงๆอาวุธผมว่าครบแล้วนะพี่ไม่น่าไม่ได้ขาดอะไรนะขาดมาเชก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีแม่งหกทีไอ้เหี้ยใครจะไปตีตายวะ
จริงๆ เขาจริงๆเขาไอ้ที่ทำตรงเนี้ยเขาควรจะทำมาเชกับสนับมามากกว่า
เออสนับมันน่าทำบวกนะพี่
เออยังไม่ทำเลย แม่งควักออกมามีแสงด้วยไอ้เหี้ยกูจะแบบจับเนียนๆนะหน่อย จะควักมาแสงออกเอารู้แล้วใช้สนับ
อืม
แสงแตกเลย
เนาะ เดี๋ยวผมไปนี่ก่อนพี่ถ้างั้นผมไปตีละผมจะตีบวกของไงตอนแรกผมไปตีละเปลืองของทำเกาะดีกว่าเนาะ
ตีไม้ดีกว่าถ้าสมมติมึงตีไม้อย่างน้อยๆแบบตีให้มันก้มอ่ะ ต่อให้มึงแบบ ตีเกาหลังมันมันก็ยังไอ้นี่อยู่อ่ะ
เออแต่แม่งแรงจริงไอ้ไม้ส้นตีนเนี่ย ถ้าแบบบวกเจ็ดอะ
โหถ้าบวกเจ็ดมึงแทนมาเชมาเชกระจอกเลยอ่ะพูดง่าย
แล้วใครบวกเยอะสุดพี่บวกเก้าบวกแปด บวกแปดยังบวกเจ็ดเยอะสุด
บวกเจ็ดเยอะสุดบวกเจ็ดก็เพิ่มขึ้นมาเยอะแล้วบวกเจ็ดพี่ก็มองว่าแบบ อีกสองทีมันก็ต้องก้มปั๊มยาแล้ว
เออ
เยอะนะเยอะนะพี่มองว่าเยอะ
อันนี้ตีห้าทีรวมเกาะป่ะพี่ที่มันเที่ยวเขียนเนี่ยห้าทีรวมเกาะป่ะไม่รวมใช่ไหม
ไม่รวมไม่รวมไม่รวม
ถือร้องอะ แก๊งเราก็เหลือแค่นี้แล้วพี่สองคน มึงเหมือนมีเยอะอะเหมือนแอคอะคือจะแอคก็มีเยอะหรือเปล่าหมื่นเดียว
ไม่เยอะไม่เยอะขายหมื่นเดียวพี่
มามามาเลข471
เออไอเชี่ยเมื่อกี้พี่เห็นไอ้มโหอยู่นี่ว่า
เออ thank you น้อง
เอาพี่
เดี๋ยวเจอกันเจอกัน
อะ
อะไรเลขอะไรเลขอะไร
794 794
เลขอะไรนะครับ
794ครับ794
794
ครับผม
ไม่มีเลข494หรือ794
เฮ้ย794
อะไรเนี่ยมึงเอ๋ยไอ้เนี่ยไอ้เม้งเชี่ย
เข้ามา25,000อ่ะ
ฮะ สุดยอดพี่
อ่ะ ก็ถูกแล้วไงก็ 2.5ไง
ถูกแล้ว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 
ไอ้เหี้ยนี่ อย่าหาเหลี่ยมเนี่ย
ไม่หาเลยอ่ะ
ไม่เอาที่ผมใช้เงินแบบให้พี่นี่ให้พี่เป็นคนเดียวนี่แบบรวยแล้วเนี่ยพี่รวยแล้วเนี่ยพี่แบบไม่ต้องทำงานแล้วเนี่ย
รวยแล้วตอนนี้กูรวยแล้วตอนนี้กูรวยแล้ว
<laughs> แล้วมีคนโอ๋ไอ้ส้นตีนนั่นนะพี่
ใครวะ
ไอ้คนที่ผมแทงมาละ
เมื่อกี้ไงสาวไง
ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
สาวเมื่อกี้ไม่โอบไปแล้วไง
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่
ครับประกันปะ
เท่าไหร่วะแทงใครไปอ่ะ
กูไม่เอากูรวยน้อง ไอ
มึงแทงกี่คนเนี่ย
ไอคนในแก๊งเราไอพี่
อ๋อ เหี้ย ไอ้แก่นะ
อืม ไปพี่ไปเดี๋ยวผมไปส่ง
มันก็มานั่งงอมอยู่
ยอมอะไรพี่
ก็แบบว่าบอกว่าเออเหมือนกับมึงอ่ะไม่ชอบหน้ามัน
อยู่แล้วครับอยู่แล้วอยู่แล้วครับผมคงชอบมันหรอก
แล้วแบบว่า ไปนัดต่อยกับมันมั้งเสร็จแล้วก็เลยแบบ สุดท้ายก็ได้เข้าแก๊งมาแล้วก็แบบอะไรก็ไม่รู้อะกูก็ไม่รู้เหมือนกันบอกไปนัดต่อยเสร็จแล้ว เชื่ออะไรไม่ว่าแก๊งต้มยำกุ้งอะไรของมันเนี่ย
อ๋อ
ยังงงๆอยู่
ไม่คือผมอะไม่ได้คุยกับมันนะตอนแรกผมเจอมันผมก็ไม่ได้อะไรนะ
อืม
อยู่ดีมันเดินเข้ามาด่าผมอะ แล้วเอ้ยไม่เดินเข้ามาถ่ายตังค์ผมก่อนผมก็ถามว่าเอ้ยมึงตลกอะไรเนี่ยมึงเป็นไร
ใช่เหรอ
มึงทะลึ่งอะไรเนี่ย
เออเออ
มีคาบแจ็คกี้9ฮาร์ทครับ
มันก็แบบ แล้วมึงเป็นไรอะแล้วมึงเป็นอะไรอะแบบฟึดฟัดอะผมก็แบบเอ้าเหี้ยอะไรของมันวะ
อ่ะ อ๋ออ่าอ่าอ่า
ผมก็เลยด่าแม่งเลยในโรงพยาบาลอะ ผมก็ด่าแม่งในโรงพยาบาลเสร็จแม่งก็ท้าผมต่อย พอผมต่อยชนะมันเสร็จ แล้วผมก็แบบเอ้ยเหี้ยนี่ไม่ใช่ละแล้วพอผมมาเจอแม่งในแก๊งเขาอะฮะเหี้ยอะไรเนี่ยมันคือใครวะ
เซอร์ไพรส์ <laughs> อยู่ดีเซอร์ไพรส์
เออผมก็เลยอะอะไรวะเนี่ยกูเจออะไรอยู่เนี่ยผมก็เลยแบบอ๋อเออถ้างั้นก็การเจอกันครั้งแรกมึงไม่ได้แบบการเจอกันที่ดีกูก็ไม่คุยกับมึงดีกว่าเลิกกูเอาสบายใจกูเองดีกว่า
เออ
ก็เลยไม่คุยจบ แล้วมันก็มาทำท่าแบบทุเรศใส่ผมอะ
เอาไม่ <laughs> ทำกูรู้แล้วกูให้ไอ้เชี่ยโจ๊กทำไอ้เชี่ยโจ๊กทำบนที่
ใช่ครับ
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
เออพี่ คือถ้ามันอุบาทจัดเลย
มันก็เออมันก็ไม่ควรมันก็ไม่เคยมีใครทำอ่ะพูดง่ายๆเถอะ
คือในแก๊งเราไม่มีใครทำใส่เราไม่เคยทำใส่กันมากกว่า
มันก็ไม่เคยมีใครทำอ่ะต้องพูดอย่างนี้ ไม่เคยไม่เคยไม่มีหรอกไม่สนิทถึงขั้นนั้น
เพื่อนแบบเออ ใช่ใช่
ไอ้เหี้ยอยู่ดีใครเอาอย่างไอ้เหี้ยจุกตัวติดเล่นยังไม่กล้ามาทำอะไรแบบนั้นเลย
อืม
ใครมันจะมากล้า
ไอจุกไอเจสหรือว่าใครที่ผมแบบอยู่ด้วยบ่อยๆไม่เคยทำนะ แต่ไอ้เฮียนี่มาถึงแบบเอ้ยอะไรอะผมว่าเฮ้ยอะไรของมึงเนี่ยเอ้ยมึงทะลึ่งอะไรวะมึงตลกอะไรเนี่ย ผมเลยแทงแม่งแล้วมันก็เข้าตู้ไปรอบหนึ่ง
เปย์หรือว่าอะไร
ไม่ได้ห่อพี่ ปล่อยแม่งนอนอยู่นั่นแหละ เอ้ยผมจะไปดูระบบ e-sport
เฮ้ยมึงอย่าไปดูเลย
<laughs> ไปอะพี่ ไปเขาแก้ไขแล้วแก้ไขแล้ว
เออแต่มึงเราไปดูหน่อยก็ได้
แก้ไขแล้วแก้ไขแล้ว
อ่า
แก้ไขแล้วไง
แค่แล้วเหรอ
ดีขึ้นแต่ว่ายังไม่ได้เปลี่ยน interface UI
บักแล้วนะไม่เอานะแข่งจริงแล้วบักไม่เอานะ
เดี๋ยวผมเข้ามาใหม่แป๊บนึงไปมา10 นาทีมา
โอเคได้ได้ได้ไอ้เฮียบ๊อบไปไหนอะคันนี้รถไอ้เฮียบ๊อบมันไม่ใช่หรอ
เนี่ย ใช่ <laughs> ใช่มันไม่เข้ามาสักทีนะ
ไอ้เฮีย อ๋อไปเข้าป่าอยู่กับไอ้แฟงนี่ว่า
รอติดป่า
เออช่วงนี้ก็น่าจะอีสปอร์ตแหละคนก็เลยแบบบางๆไป
ใช่ใช่ เดี๋ยวมือเผื่อคนเขาอยากเห็นไงผมก็เลยแบบเออเดี๋ยวขายให้ก็ได้
เฮ้ยเออไปโชว์เขาหน่อยไอ้เฮียแต่มึงอย่าแบบถ้ายังไม่เสร็จมึงต้องรีบมาเลยนะเว้ยงั้นเดี๋ยวเอ็กโดนด่าอีกไอ้เฮีย
เออ <laughs> เออเดี๋ยวนั่งร้องไห้อีกอ่ะ
งานการไม่ทำอะไรเงี้ย
คือเขานั่งร้องไห้เลยพี่เมื่อคืนอ่ะเมื่อคืนเขานั่งร้องไห้เลยพี่เอกอะแบบโดนด่า
เพื่อนกูโดนด่าอีกไม่เอาไม่เอาเฮีย เดี๋ยวมันเหนื่อยมันเหนื่อยมันท้อไงมันท้อ
โดนด่านั่งน้ำตาไหลสองข้างอาบแก้มอ่ะไอ้เหี้ยผมแบบโอ้โหพี่ร้องอะไร
เออเดี๋ยวมันท้อแบบไม่ทำงานการไม่เสร็จอีกจะจบเลย
เออจะมาลงจะมาร้องอะไร
ยิ้มปะ
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่เดี๋ยวมา
ทำอะไรครับเนี่ย